ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม วันนี้จะไม่มีใครเข้าไปในชุมชนของพวกเราได้ทั้งนั้น อย่าคิดจะมารื้อถอนบ้านของพวกเรา คุณชายโอหยางก็ให้เงินชดใช้พวกแกไปแล้วนี่ อย่ามาเล่นตัวนะไอ้แก่ นั่นเรียกว่าชดใช้เหรอ ไม่ถึงครึ่งของราคาประเมินด้วยซ้ำ บีบบังคับกันชัดๆ แล้วไง พวกแกไม่พอใจกับการตัดสินใจของคุณชายโอหยางเหรอ ไอ้พวกนักเลง อย่าคิดว่ามีแรงแล้วใครจะทำอะไร แกไม่ได้นะ สักวันหนึ่งพวกแกจะถูกจับ แก่แล้วยังหัวรั้น ฉันก็ไม่ถือสานะ ถ้าจะให้ ส่งแกไปลงนรกเร็วขึ้นนะ โอ๊ย นี่แหละสิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่แค่บังคับจะครอบครองบ้านของพวกเรา บางทีก็ส่งคนมาทำร้าย โอหยางหัวก็ดีมาจากไหนถึงได้รังแกคนกลางวันแสกๆ ไม่ใช่แค่นั้นหรอก อ้า เกิดอะไรขึ้นอีก นะ นั่น ไอเด็กกระโปกดูการ์ตูนมากไปมั้งอยากเล่นบทฮีโร่ช่วยคนแก่ ฉันจะสั่งสอนให้ว่าชีวิตจริงมันเป็นยังไง น้องชายฉัน พวกแกทำร้ายคุณปู่หูได้ลง พวกแกมันชั่วสักวันหนึ่งสหายแห่งความยุติธรรมจะเล่นงานพวกแก โถโถโถ ฉันก็รอให้สหายแห่งความยุติธรรมปรากฏตัวมาทั้งชีวิตเหมือนกันว่ะ ฮ่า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  ตลกชิบเป๋งของแบบนั้นมีอยู่จริงที่ไหนเล่า ถึงเวลาเลิกดูการ์ตูนแล้วไอ้หนู ฉันจะส่งแกไปตายเดี๋ยวนี้แหละ อ้า กับเด็กตัวเล็กๆก็ทำได้ลง พวกแกยังเป็นคนหรือเปล่า มารับบทฮีโร่อีกคนและจัดการ ช้าเกิน ไป ไอ้ควายเอ้ย เป็นคนนอกแท้ๆขี้เสือกนัก กูจะทุบกะโหลกมึงให้แหลก เอาฝ่ามือฉันไปกินก่อน ส่วนแก พะพะผม ผมไม่เกี่ยวครับ ผมแค่เดินผ่านทางมา บังเอิญเท้ามันไปเหยียบโดนเด็กคนนี้ อ้ว จำเอาไว้ล่ะ คนที่จัดการพวกแกในวันนี้ คือสหายแห่งความยุติธรรม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม
And I look down, and all your fears.